นู่นเลยน่าจะพอท้าย เรือบาง เรือท่าดินแดงนู่นเลยครับสุดท้ายนู่นเลย เดี๋ยวเปลี่ยนแผนให้ขึ้นเรือมันในเลย นู่นเลย นี่มันใน เราอยู่นู่นแล้วพอสุดท้าย โอ้ดูเรือมันในดิโอ้โหสภาพ มีมันฝรั่งอะเอาไหม มันเผา
นี่นะคะในปฏิบัติการกู้เรือหลวงสุโขทัยนะต้องมีเรือสนับสนุนนะคะเรามีเรือตอเก้าเก้าแปดแล้วก็เรือตอเก้าเก้าเจ็ดมา นะตอนนี้จอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือประจวบนะ นี่นะคะท่าเรือประจวบ ช่วงที่เกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยล่มเราก็คงได้ยินชื่อท่าเรือนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะอ่ะนะคะเราออกเรือกันแต่เช้านะคะช่วงประมาณเจ็ดโมงนะคะโดยนั่งเรือตรวจการหรือว่าเรือต่อเก้าเก้าแปดนะคะเพื่อมุ่งหน้าสู่บริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะคะก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ไมล์ทะเลหรือประมาณเกือบสี่สิบกิโลเมตรนะคะอ่าแต่ว่าเรามีภารกิจที่จะต้องไปที่เรือหลวงอ่างทองก่อนค่ะเพื่อไปส่ง นายทหารนะคะที่จะขึ้นไปประจำบนไปมีภารกิจบนเรือหลวงอ่างทองนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะวิธีการเทียบ เรือนะคะจากเรือเล็กเนี่ยขึ้นสู่เรือใหญ่นะคะเรือหลวงอ่างทองเป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ของกองทัพเรือนะคะโดยเขาเทียบ กราบซ้ายนะคะไปดูกันค่ะ
เนี่ยน่าจะเข้าทางนี้ออกเข้า
นี่นะคะ เวลาเทียบเรือเราก็จะขึ้นประตูนี้แหละค่ะ ประตู อ่า ด้านข้างนะของเรือหลวงอ่างทองนะคะ เดี๋ยวดูนะว่าเขามีวิธีการเทียบเรือและเปิดประตูด้านข้างยังไงค่ะ ใช้เวลานานพอสมควรนะ มากกว่า สิบห้า นาทีนะคะ
แล้วพี่ขึ้นมาทีแล้วใช่ไหมครับ ไอ้นะครับ พี่เคยขึ้นมาทีแล้วใช่ไหม โอ้ทริปเนี้ยไอ้ภารกิจเนี่ยไม่ได้มาคราวแล้วที่มาพี่อยู่ อยู่ภูเก็ตทำเรื่องทุ่นเนี่ย กำลังจะเล็งว่าเขาบิน
การเทียบเรือกลางทะเลแบบนี้นะ สิ่งสำคัญที่สุดนะ ก็คือเรื่องของ อ่า เรียกว่าลูกยางกันกระแทกนะ เราจะเห็นนะ มีทั้งสีส้มก็คือทั้งสองฝั่ง มีทั้งยาง
เข้าประตูนี้ใช่ไหม
มีทั้งอะไรนะ กันกระแทก เพราะว่าเนื่องจากว่าวันที่เราไปเนี่ย คลื่นแรงด้วยนะ โอ้โห
เข้าในประตูนี้แหละ
ต้องบอกนะว่าวาสนานี่นะ ไอตอนเรือแล่นมาเนี่ย เป็นชั่วโมงเนี่ยนะ ก็เราขึ้นมานั่งข้างบนลมตีหน้าก็ไม่เมาเรือแต่ช่วงที่นี่แหละนะ เทียบเรือเนี่ยนะคะ เพราะว่าอ่ะคลื่น เพราะว่าอ่าคลื่นก็แรงใช่ไหม มันก็จะอึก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  แล้วก็มีกลิ่นน้ำมันกลิ่นควันอีก โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้นะออกเลยนะ ออกเลย แต่พอดีว่าเช้าเนี่ย ก็ ก็ ก็ไม่ทานอะไรมานะ เพราะว่าไม่อยากให้มีอะไรหลุดออกมานะ ก็ทานแต่น้ำเปล่านะ ก็ออกมากระติ๊ดหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นน้ำเหลืองๆ น่าจะเป็นขออภัยนะที่พูดเรื่องนี้ น่าจะเป็นน้ำเอ่อเหลืองๆ เหมือน เหมือนน้ำย่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าท้องว่างนะ ก็นี่แหละมาเสียท่าตอนเทียบเรือเนี่ยแหละนะ โอ้โห ปวดหัวมึนหัวมากเลยนะคะ แล้วกว่าจะเทียบได้นี่นานมากนะ ไม่รู้จะช่วยเหลือตัวเองยังไงเลยนะ เพราะว่า จะอมลูกอมอะไรก็ไม่ช่วยเลย คือตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าเทคนิคของการแก้เมาเรือเนี่ยนะคะเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะคะคิดว่าลูกอมเอาอยู่แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะเรามาทราบทีหลังจากทางผู้การเรือ Valor Ocean Valor ของทางสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาอะไรก็ได้ที่เป็นเค็มๆมันจะช่วยได้นะแล้วที่สำคัญคือเขามีเหมือนเกาะเอียนะแปะหลังหูเนี่ยก็จะช่วยได้เช่นกันนะซึ่งอ่าเราก็ไปได้ที่เรือสหรัฐนะเขาก็ให้มาขากลับก็ต้องบอกว่านิ่งเลยนะฮะก็ไม่น่าเชื่อว่ามันช่วยได้จริงนะทำให้ไม่เมาเรือนะฮะเขาบอกว่าพิสูจน์กันมาแล้วนะแต่ว่าอันนึงเนี่ยก็หลายบาทนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาให้ดูนะฮะ
ไม่ได้ง่ายเลยนะ
อืม
เทียบ
ยังไม่ยังไม่ลงลงนะ
ยังครับพี่
ลงลงลง
ก็ไม่ลืมนะ ไปครับ
ตอบไม่ได้
อยู่ในห้องโถงครับผมได้อยู่อยู่ในสถาน
ไปไปไป
ใช่ครับเดี๋ยวฝากเอาไปเรือที่ที่ไปเรือโอเชียนครับ ใช่ครับ
เขาคุยกำลังวน
ใช่ครับ
ถ้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีลำนี้ไปส่งในวิวอีกทีครับพี่ส่งวิวอีกทีครับ
ให้เอากลับมาตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากลับเองครับเพราะผมกลับลำนี้ที่ท่า
ให้เอาทิ้งที่โอเชียนเลย
ใช่ครับเดี๋ยวขากลับมันจะมีไปส่งในวิวอีกครับพี่
โอเคก็ทิ้งที่นู่นเลยนะ
ใช่ครับครับ ฝากก่อนแล้วก็พี่ลองทดลองก่อนก็ได้ครับไม่รู้เขาชาร์จแบตหรือยังมีมีแบตป่ะ
มีมีชาร์จมาแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีก็ไปชาร์จเติมเติม
อย่างเงี้ยทุกวัน
ยังครับ
แต่เพชรจะเป็นคนทดลองนะพี่ใช่ไหม
อ๋ออันนี้ครับเดี๋ยวจะต้องมีคนลงคนแรกคนทดลองก่อนครับ
ตามโส
ผมน่าจะลงมาลำดับที่หกข้ามเลยผมไม่ข้ามกลับมานะครับ
ต้องมั่นใจในความเป็นชาว
เช็คอย่างเมื่อเช้าก่อนนอนเดี๋ยวที่เรือเรือ Ocean Valor จะมีสัญญาณ
ต้องหาเก่งพี่โทรมาแล้ว
มีอยู่ เอ้าสัญญาณถึงเหรอ
มีสัญญาณหลอกหรือเปล่า
นี่สัญญาณ
เอ ไอ เอส
อ๋อเฉพาะ เอ เอส เหรอ
สัญญาณเราโทรไปคุยกับเก่งคุยไม่รู้เรื่อง
เฉพาะ เอ เอส ใช่ไหมครับ เอ เอส เหรอ อ้าวมีเบอร์หลวงอยู่เบอร์หลวง เอ เอส อยู่
อ๋อเบอร์หลวงเจ็ดเจ็ดตัวป่ะ
โอเชียนใช้เน็ต
ไม่ได้พี่สัญญาณหลอกมัน ไม่มีเลยพี่สัญญาณหลอกมันขึ้นนะ สามจี แต่มัน ไม่รับอ่ะ ให้ให้สายคิดติดต่อให้ทีก็ไลน์บอกมาแล้ว
มีแค่นี้ใช่ไหม
สามแผ่นมาที่สาม
ตกน้ำไปแผ่น ใจเพชรนะตกน้ำนี่กระโดดตามแน่เลย
ก่อนลงที่หลังนี่
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เลย
พอส่งกำลังพลขึ้นเรือหลวงอ่างทองเสร็จแล้วเราก็นะเดินทางมุ่งหน้าต่อไปยังเรือ Ocean Valor นะซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนะคะก็คือในบริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางอยู่นั่นเองนะนู่นนะเห็นลิบๆนะคะเรือ Ocean Valor ซึ่งเป็นเรือกู้ซ่อมนะมีเครนมีเครื่องมือพร้อมเลยนะซึ่งทางสหรัฐเนี่ยเขาก็เช่ามานะเป็นเรือสหรัฐที่ปกติเขาจะอยู่แถวสิงคโปร์เนี่ยนะคะช่องแคบมะละกาแต่ว่าประดาน้ำของทีมสหรัฐกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยเขาเดินทางจากเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่ฮาวายแล้วก็มาที่สิงคโปร์แล้วก็เอาเครื่องมือเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะใส่เรือ Ocean Valor แล้วก็มุ่งหน้ามาที่บริเวณเรือหลวงสุโขทัยอับปางนี่แหละค่ะนะมาปฏิบัติการที่เรียกว่า Light Salvage นะก็คือการกู้เรือแค่บางส่วนนะคะก็คือเอาดำสำรวจหาผู้สูญหายห้าคนแล้วก็ เก็บหลักฐานต่างๆเพื่อมาประกอบนะการสอบสวนของกองทัพเรือถึงสาเหตุการอับปางอ่ะนะตอนนี้เราจะต้องมาเทียบเรืออ่าเรือต่อเก้าเก้าแปดกับเรือ Ocean Valor นะคะก็แตกต่างกันฮะอันนู้นเป็นเรือทางทหารอันนี้ก็เป็นเรือภาคเอกชนนะคะซึ่งต้องบอกนะว่าแม้ว่าจะอยู่กลางทะเลคลื่นแรงนะแต่เรือ Ocean Valor เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะนิ่งเนี่ยเพราะว่าอ่ะนะเขาก็มีระบบของเขานะแล้วก็มีที่เรียกว่า Automatic Positioning System นะเขาบอกว่าเรือเนี่ยมันจะรักษาหัวเรือรักษาระดับให้อ่า match กับอ่านักดำน้ำที่อยู่ใต้เรือนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเรือมันจะไปมันจะหมุนไปอ่าไม่ได้ไม่ได้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันไม่ได้ทิศเนี่ยนะการขึ้นลงมันจะลำบากอันนี้ก็เป็นความพิเศษของเรือแบบนี้นะคะ Thank you thank you ขอบคุณครับ
Got ten, eleven, twelve.